ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาสาธิต การใส่หลอดนะครับอของผมก็คือรถวีโก้นะครับ ตอนนี้ก็คืออไฟด้านด้านขวานะครับ ขวาของรถนะครับก็คืออขาดคือเป็นไฟต่ำขาด แต่ไฟสูงออกอปกติทั้งสองด้านนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ ว่าขาดขาดยังไงนะครับเริ่มแรกเดี๋ยวเราจะเปิดไฟ ไฟต่ำอ่ะตอนนี้ไฟต่ำด้าน ด้านซ้ายนะครับ ซ้ายของรถนะครับอ่าออกด้านขวา คือ ไฟต่ำขาดอ่ะตอนนี้เราลองเปิดไฟ สูงครับ ไฟสูงปกตินะครับ นั่นหมายความว่าด้านขวาของรถด้านนี้นะครับ ก็คือเฉพาะไฟต่ำขาดนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสาธิตก็คืออ่าเปลี่ยนทั้งสองด้านเลยนะครับ เพื่อให้แสงสว่างเขาเท่ากันนะครับครับ อันนี้คือผมก็ซื้อมาเรียบร้อยนะครับ สั่งซื้อในอินเทอร์เน็ตนะครับ ยี่ห้อก็คือเป็นของยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็อันนี้คือผมปิดยี่ห้อไว้เนาะนะครับ ก็รุ่นของผมวีโก้รุ่นนี้ก็จะใช้รุ่นรุ่นนี้นะครับ เอส สี่ ตัวนี้นะครับ สิบสอง โวลต์ ห้าสิบห้า วัตต์นะครับ ก็เป็นรุ่น standard ของโรงงานเลยนะครับ ส่วนจริงๆแล้วก็มีหลายยี่ห้อนะครับ หลายยี่ห้อเพื่อนๆก็ลองไปหา search ในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ คือวันนี้ผมก็ซื้อมาสองหลอดนะครับ ตรงนี้หนึ่งหลอดแล้วก็ด้านโน้นนะครับ ด้านโน้นอีกหนึ่งหลอด วันนี้เราจะมาสาธิตนะครับ การเปลี่ยนหลอดไฟหน้านะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ <coughs> เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้น เอ่อเวลาเปลี่ยนเราไม่ได้แกะหลอด แกะโคมไฟตรงนี้ออกนะครับ เราไม่ได้แกะนะครับ เราแค่เปิดฝากระโปรงหน้าขึ้นนั่นนะครับ เปิดเสร็จทีนี้นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะมี ที่อยู่ของหลอดไฟนะครับ เราแค่ดึงนะครับ ดึงไอ้จุกตรงนี้จุกก้นหลอดไฟเนี้ยดึงออกนะครับ อาจจะยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าหากว่า ของเพื่อนๆ ถ้าหากว่ามีมีเปลี่ยนบ่อยมันก็จะดึงง่ายหน่อยนะครับ ฝุ่นฝุ่นอะไรต่างๆอาจจะไม่มีแต่แต่ของผมนะครับ ก็ก็คือนานๆทีเปลี่ยนนะครับ หรือของเพื่อนๆก็เหมือนกันนะครับ เราก็ดึงนะครับ ดึงตรงนี้นะครับ จับแล้วก็ดึงนะครับอ่ะดึงแบบนี้ นะครับ ดึงตรงนี้ออก ทีนี้ไอ ไอไอครอบยางตรงนี้นะครับเขาน่าจะกันฝุ่นกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ ดึงยางตรงนี้ออกนะครับ อ่ะ แบบนี้นะครับ อันนี้คือยางครอบฝุ่นเฉยๆนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ครับ การเอาหลอดไฟออกนะครับ ถ้าหากว่าเราดึงออกตรงๆเนี่ยมันจะไม่ออกนะครับ เพราะว่ามันมีไอตัวตัวเหมือนกับเป็นกิ๊บล็อกอยู่นะครับ เราก็กดกิ๊บเข้าไปนะครับ กดเข้าไปข้างในนะครับ กดเข้าไปเสร็จแล้วก็เลื่อน ออกมานะครับตรงนี้นะครับ พอตรงนี้มันไม่หนีบแล้วนะครับ เราก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ อ่า อ่าเราคือเราเอากิ๊บง้างออกไปด้านนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เอาหลอดออกมาได้เลยนะครับ อ่าอันนี้คืออ่าหลอดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบดูนะครับว่าระหว่างหลอดหลอดนี้ที่เสียกับหลอดที่ดีเนี่ยนะครับเขามีความแตกต่างกันตรงไหนนะครับ เอ่อถ้าหากว่าเราส่อง ส่องดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเปรียบเทียบนะครับ สังเกตนะครับ คือหลอดนี้นะครับ หลอดนี้ขาดสังเกตนะครับอ่าตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะในกล้องนะครับเอ่อตรงเนี้ยนะครับตรงที่ที่มือผมชี้เนี่ยคือมันจะขาด อ่ะทีนี้อันนี้หลอดดีนะครับ หลอดดีที่มือที่ผมชี้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะครับ มันจะมีขั้วที่ติดกันอยู่สังเกตไหมครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นขั้วของไฟต่ำที่ขาด นะครับอ่ะ โอเคนะครับ ก็อ่าเดี๋ยวเราเอาอันนี้ทิ้งนะครับ เอาหลอดใหม่ใส่เข้าไป อ่ะทีนี้เราจะเอาหลอดใหม่นะครับ หลอดใหม่ใส่เข้าไป อ่า อ่าเวลาใส่เพื่อนๆก็จำว่าเราเอาออกแบบไหนนะครับ สังเกตนะครับคือมันจะมีอยู่สามขั้วแบบนี้เนาะ แบบเนี้ยนะครับ แบบเนี้ยสามขั้วแบบเนี้ย นะครับอ่าสองขั้วมันตรงข้ามกันนะครับ ส่วนอีกขั้วหนึ่งมันอยู่ข้างบนนะครับ คือขั้วเนี้ยอยู่ข้างบน ดังนั้นแล้วเราก็ เวลาใส่ก็เอาขั้วที่อยู่ข้างบนเนี้ยเอาไว้ข้างบนนะครับอ่ะผมก็ใส่เข้าไปนะครับ มันคือคือมันก็จะมีล็อกของมันเลยนะครับ อ่ะแค่นี้เอง นะครับแค่นี้เองทีนี้เราก็ใช้ กิ๊บตัวนี้นะครับเอามาล็อกเหมือนเดิม อ่ะกดเข้าไปครับกดเข้าไปเสร็จแล้วก็ อ่าสังเกตมันจะมีเงี่ยงตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็เอา อ่า ไอ้ฝายางใส่เข้าไปนะครับ คืออาจจะทำยากนิดนึงนะครับมือหนึ่งผม ผมจับกล้องด้วยนะ อ่านี้นี่ออกนี่ออกนี่นี่ออกก่อน อันนี้ออกก่อน อันนี้ออกก่อนก็ได้อ่าอ่า อ่ะ คือเราก็ใส่ให้อ่า ตรงนะครับตรงช่องตรงรูแค่นี้เองนะครับสำหรับฝาคือฝาฝายางที่กันฝุ่นเนี่ยเราแค่สวมแล้วก็กดเข้าไปนั่นเองไม่ไม่ได้หมุนไม่ได้อะไรนะครับมันไม่มีล็อกอะไรมันก็แน่นแล้วล่ะทีนี้เราก็เอา ขั้ว ขั้วไฟนะครับใส่ ตรงช่องเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดอ่ะทีนี้เราลองดูนะครับ อ่ะลองดูเริ่มต้นเดี๋ยวเราลองเปิดไฟต่ำดูก่อนนะครับ คือเพื่อนๆสามารถที่จะทำได้นะครับ ทำเองได้เลยนะครับ อ่าตอนนี้เราเปิดไฟต่ำสังเกตไหมครับอันนี้ไฟต่ำนะครับออกเรียบร้อย นะครับอ่า คือคือเนื่องด้วยกระจกกระจกผมไม่ได้ขัดอะนะครับมันก็เลยเหลืองๆ <laughs> คือผมไม่คือไม่เคยได้ขัดเลยนะครับเดี๋ยวหลังจากงานนี้เสร็จคงจะได้ขัดกระจกแล้วล่ะนะครับเห็นเขาขัดกันนะครับให้มันใสขึ้นอ่าตอนนี้ไฟออกอ่าตอนนี้เราลองไฟสูงครับ อ่าอันนี้ไฟสูงนะครับไฟสูงโอเคนะครับง่ายๆแค่นี้เองเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนด้านนี้นะครับอ่ะโอเคอ่ะปิดไฟเลยครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนด้านนี้เหมือนกันเลยนะครับ ด้านนี้เราก็เปลี่ยนเหมือนกัน เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นด้านนี้ก็ดึงออกมาเหมือนเดิมนะครับ อ่ะผมดึงแล้วนะครับ ดึง ดึง ดึงอาจจะยากนะครับ เพื่อนๆอาจจะขยับขยับขยับนิดนึงนะครับเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันยาก ขยับขยับขยับนะครับคือมันจะแข็งนิดนึงนะครับ ทีนี้เราก็เอาอ่ายางนะครับ ดึงยางออก อ่ะ ยางนะครับยางกันฝุ่น ต่อไป เราก็กด กด ไอ้เงี่ยงตรงนี้เข้าไปนะครับ อ่า แล้วก็ เอาหลอดออกนะครับ อ่าหลอดหลอดนี้หลอดดีนะครับเนี่ยครับหลอดนี้หลอดดีนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็คือผมเปลี่ยนใหม่เลยนะครับอันนี้ก็อาจจะเก็บเอาไว้นะครับยามฉุกเฉินนะครับ ก็เขาคือเขาจะได้เป็นหลอดใหม่ทั้งสองด้านนะครับ อ่ะเหมือนเดิมนะครับเวลาใส่ เวลาใส่นะครับมันจะมีอยู่ มุมไหนจะเห็นง่ายครับ มุมนี้ไหม อ่ามุมมุมนี้น่าจะน่าจะเห็นชัดนะครับอ่าอ่าขั้วซ้ายขวาเขาจะตรงข้ามกันนะครับอีกขั้วหนึ่งก็คืออยู่ด้านบนนะครับขั้วที่อยู่ด้านบนเนี้ยเราเอาเวลาใส่ก็ใส่เข้าไปตรงๆให้อยู่ข้างบนแบบนี้เลยนะครับขั้วที่อยู่ข้างบนให้ไว้ข้างบนแบบนี้เลยนะครับอ่าผมใส่นะครับ ก็ใส่เข้าไป อ่า คือคือมันก็จะมีล็อกของมันนะครับสำหรับหลอดไฟ แล้วก็ใช้ตัวนี้ ดัน ล็อกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็ เสียบสายไฟเข้าไปนะครับ สายไฟก็อ่าสายไฟเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับสายไฟทีหลังครับต้องเอาอ่า อ่ายางกันฝุ่นใส่เข้าไปก่อนนะครับ ยางกันฝุ่นก็กดแน่นๆนะครับ เผื่อถ้าหากว่ามันหลวมมันเดี๋ยวฝุ่นก็เข้าไปอะนะครับอันตราย ทีนี้ เราก็เอาขั้ว ใส่เข้าไปตรงๆ อ่ะอ่ะทีนี้เราลองอีกหนึ่งรอบนะครับ อ่ะ ตอนนี้ อ่ะเรียบร้อยนะครับไฟทั้งสองด้านเราเปลี่ยนหลอดใหม่เลยนะครับก็อันนี้คือเป็นไฟต่ำออกเรียบร้อยต่อไปไฟสูงครับ อ่ะอันนี้ไฟสูงออกเรียบร้อยนะครับแต่อาจจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่เนาะเพราะว่ารู้สึกว่ากระจกของผมแบบ <laughs> มันมันมันเหลืองมากเลยนะครับก็คงต้องขัดในวาระต่อไปนะครับครับวันนี้ก็มานำเสนอเนาะนะครับก็เป็นความรู้กับทุกท่านนะครับเกี่ยวกับการเปลี่ยนหลอดไฟเองโดยที่เราไม่ต้องง้อช่างนะครับแค่เราซื้อหลอดไฟมานะครับหลอดไฟเราอาจจะซื้อในร้านอินเทอร์เน็ตหรือว่าซื้อซื้อซื้อตามร้านทั่วไปก็ได้นะครับร้านที่เขาขายอุปกรณ์หลอดไฟของของรถยนต์นะครับเขามีขายแน่นอนนะครับร้านซ่อมรถแบบนี้ก็มีขายแน่นอนนะครับเราก็ซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะสะดวกนะครับหรือว่าทำเองไม่เป็นเราก็เอาเข้าร้านจบง่ายดีนะครับแต่แต่อันนี้ก็คือผมก็มาแนะนำนะครับให้เพื่อนๆสำหรับบางท่านที่อยากจะ ซ่อมด้วยตนเองนะครับในลักษณะที่มันง่ายๆนะครับโอเคนะครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ต่อท่านก็ช่วยกดไลค์กดกระดิ่งขอบคุณครับ